ถ้าถามว่าจุดเริ่มต้น To Be Number One เริ่มมาจากไหนนี่ เริ่มมาจากพระราชดำริขององค์ประธานโครงการคือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงมีพระประสงค์ที่จะทำงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศไทย กลุ่มเป้าหมายก็คือเยาวชนเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งเนี่ยจำนวนมากจนมีสถิติที่น่าเป็นห่วง พระองค์ท่านก็เลย ทรงโปรดที่จะ มาทำงานด้านนี้
อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน
สวัสดีค่ะพวกเราชมรม To Be Number One น้องใหม่โรงเรียนเพชรรัชต์ในพระอุปถัมภ์ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ เพชรรัชต์เป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติด เย้
ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง